โอ้โหมังกรของแรงมากมังกรช่วงนี้ระวังตัวหน่อยนะคะ
คืออะไร ทำของเหรอ
มันเหมือนมีคนแค้นคุณ
อ่ะวันนี้นะคะจะมาดูดวงครึ่งปีหลังของปี 2568 เป็นตัวแทนดูของ 12 ราศี
ราศีแรก
ราศีเมษ
เมษพระพิฆเนศอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะตอนนี้พระพิฆเนศอยากบอกว่าให้คุณกลับมารักและดูแลตัวเองนะคะสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณเจอตอนนี้ขอให้คุณขอบคุณค่ะแล้วมันจะงอกเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นพฤษภคะพฤษภมีความรักเหรอคะเธอโรแมนติกมากถ้าเธอจะได้แต่งงานหรือเธอได้
ว้าว เราจะมีข่าวดี
มีข่าวดี
มีสิทธิ์ลุ้นข่าวดีในครึ่งปีหลัง
มากถ้าคนยังโสดน่าคิดว่าได้เจอแล้วเจอคู่ตูนาหงันที่เขารักเธออุ้มชูเธอขนาดนี้เลยแม่หมอดีใจด้วย
โอ้นี่เป็นเมถุน
เมถุน
ว้าว แฟนฉันเมถุนคะครึ่งปีหลังรวยปังรวยเฮงรวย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 
คือผัวนาง
รวย
ด้วย
ต่อไปราศีกรกฎอะไรคื
กรกฎอุ๊ย
อ
ขึ้นพานอธิษฐานเลยค่ะตอนนี้เทพอยู่กับคุณตลอดถ้าคุณอยากได้อะไรคุณต้องอธิษฐานสิ่งใดที่คุณปรารถนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณขอแค่คุณเอ่ยปากค่ะคุณอย่างเงียบ
สิงห์
สิงห์ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะอาจจะมีคนมา challenge แต่แม่หมอเชื่อว่าคุณชนะแน่นอนค่ะกัน
ต่อไปราศีกัน
อู้กันให้กลับเข้ามาหาความรู้ใส่ตัวเองให้เยอะความรู้เก่าความรู้เดิมตั้งแต่อดีตชาติถูกเติม item แล้วเดี๋ยวพอมันมีโอกาสได้ใช้คุณได้ใช้แน่นอน
คือ เติม item เติม item ตัวเอง ต่อไปราศีตุล
ตอนนี้ตุลกำลังเดินอยู่ท่ามกลางความมืดแต่ว่ามีคนจูงมือคุณตลอดอีกแล้วอย่าเพิ่งหยุดเดินนะคะคุณเห็นไหมคะว่าด้านบนอ่ะมันจะมีแสงไฟแสงไฟเนี้ยมันมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่คุณเคารพนับถือหรือว่าบุญกุศลเก่าที่คุณทำมาฉะนั้นอ่ะมีคนพาคุณออกไปแน่นอนค่ะพี่จิกไม่ปล่อยวางเลยแบบยึดติดกับอดีตยึดติดกับคนเก่าๆยึดติดกับเรื่องเก่าๆที่เคยประสบความสำเร็จหรือคนเก่าๆที่คุณเคยรักมากๆแม่หมอพูดเลยว่าพลังงานเนี้ยมันก็ทำให้คุณอยู่กับที่คุณไม่ไปไหนธนูตอนนี้มีใครอยากจะคอยดูแลคุณเขามีความรักความห่วงใยอยากให้คุณมีชีวิตที่ดีให้ขอบคุณคนรอบข้างเพราะพลังงานเนี้ยเป็นพลังงานที่น่ารักมากๆสำหรับแม่หมอโอ้โหมังกรของแรงมากมังกรช่วงนี้ระวังตัวหน่อยนะคะ
คืออะไร ทำของเหรอ
มันเหมือนมีคนแค้นคุณมันมีคนเหมือนอยากให้คุณแบบ ตกต่ำใครชวนไปไหนที่มันแปลกๆที่เซนส์ไม่ค่อยดีคุณอย่าไปหรือให้ไปรับของอะไรเงี้ยอย่าทำ
จริงปะเนี่ย
ให้นั่งสมาธิอยู่บ้านไหว้พระธรรมดาดีกว่า ราศีกุมแนะนำให้ไปถ้ำนาคาค่ะปู่อูลือเรียกคุณถ้าคุณเป็นคนลัคนาราศีกุมแล้วคุณรู้สึกว่าใจคุณมาเจอคลิปนี้แล้วฉันกำลังคิดจะไปไปทันทีเลยค่ะปู่รอคุณอยู่คุณเป็นสายพญานาคด้วยนะคะมีบุญสัมพันธ์กันมีนมี2อย่างที่แม่หมอจะบอกคืออาจจะได้แต่งงานหรืออาจจะได้คู่ partner ที่เป็น partner ธุรกิจที่มัน
อ๋อมันเป็นคู่
ใช่แล้วคู่ partner ธุรกิจก็จะทำให้คุณมีชื่อเสียงออกหน้าออกตาโด่งดังมีแต่คนคอยมาชื่นชมยินดีกับคุณ
ใครนะคะถ้าอยากจะดูดวงกับแม่หมอพิมพ์ชะตาเดี๋ยวปักลิงก์แม่หมอไว้ให้นะคะ
ใช่ค่ะ โอเค
แม่นมาก
เจอกันได้ค่ะ
แม่นมากบอกเลยว่าแม่นมาก